โดยสบายดีสวัสด,ดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิร์ดสุขุสุขคนอีกแล้วสบายดีป้าลุงในคํำแพง, okay, ดงโดยมาในกระพาสาวน้อยมาเทียวง,งานบุญแจกเขาอีกแล้วอยู่ในผู้เนาะอยู่ทางใต้คนละพี่น้องเลยหายก็มาฮอเทือนเไม่ก้นี้เนาะพาเพิ่อนปะดินมาร์เซเดอร์อ่ะมีหมดไมแม่เนา เอาเรากินลายลหักแตกได้ค่ะกินแต่น้ำขอบใจในชิมอนเสียงโดยอีดามานอนใช้มาน,นี่เพือนไผนี่เพื่อนไผน,น,เน,ไนะเพื่อนในเพือนไผ่เพือนในในบิวอาเเเล่งใหม่แทงตาด้อ chết xem mưu nèo nèo hừa kìa màu nụm màu nụy ổn xẹp hèn chụp nhanh bìu ổn nè cay cay bà rộng cay chín mú ốc cay miếng chín mú bà mấy anh mặc khu cháy bà rộng mặc khu cháy mú đá bà ổn nè khu cháy mú ổn nè mặc khu cháy mú này khu ừ, anh à, bốc khu nụm ขนมล่างเพิ่งบ่ขนมห้างเพิ่งบ่หรุพาน้องมิวี่มาดิดนบุญได้กัดสีนอนข้างในเลยมันนี่เนาะมื่อนั้นมาได้นอนมัอนี่ได้นอนมัอนี่โทรบอกขอเตียงเรียบร้อยแล้วเนาะบ้างในตู้ประตูในตู้อยากให้นอนในเย็นพี่ปุ้ยนะไ่จริงกับได้เป็นตจญาติเลย่นมกับพื้นผ้าห่อก็มีครบไปเลยเนาะม่เล่กันเลยฮะกินน้วกัน Thầm lăng bưng lăng vô Chết mươi xe được đâu, Cái mà đen này Nắng ละวยพี่ดพอเตียงยังไปซ่อมร่องเพลงอยู่ชงมะบกยั่เพสิกลับบิวกินบะรน้มกินไหน้าเย็นนะนพี่โด มาเละกินมั้วแซ่บบ่ของเอื้อของเอื้อเตียงนะเอื้อเตียงบอกพ่อเตียงชื่อกันฮะคนขายขนมนั่งพิ่งกันเอื้อเตียงพ่อเตียงฮะคือกันเนี่ยเปนบวกเอื้อเตียงเอื้อเตียงเอื้อตายเด้อเลยมวนบ่มาดินบุญนะลูกฮะ Với tiền cái sai Ê múc Đó bà Được Bà đây ào Đột chắc ma nó Đột chắc Kỳ hà này cặp với nó Bà đây Hãy xin bài Thôi đi đôi xì xì lụt Sẽ mắc hả

พร้อมตั้งเลยขึ้นมฝรั่งบ่ลูกซื้อมาซื้อมาแต่แซ่บไมัน่เมื่หนาหชบใชบตอีกอยู่แท้เจ้าหะมวนบุญนะมวนฮาดง่แท้บักสิได้เอะเมื่อยบ่ลูกนหลายบ คอดอไม่ได้สมหรอกม่สมแม่าัวใจชมไปนใจชมได้ไม่หนนี่หมดได้เจอขนมเจ้าฮะใจที่ชมใจสีแดงนะว่าวิว มีแต่เีม่พี่ดูมันเหมือนทั้งนั้นยุงทิ่ควบกลนจะไหนมเนี่ยมางเวลาะเ่นยังเห็นมีว่าคือแมวนะกระตุนนะพี่กระมมาได้รอ่ะหน้าเจี๊ยกมปีไปไปบ้างรึค่ะนี่ตัวนี้ตัวนะมีว่าคือแมวเามากมว่ามีก่ะนมนะอ่าทีบไปทิมนะนีแ้วนใจ

บัไรจะต้องเขี่ยวกันลูกเขี่ยวนันดุน,นกันห <sighs> นักก็ิ่งนี่เห็นมาไม่ตูอออ่อ่ะไม่ตู่อย,อ,ยอยู่อยู่ไสนน้อส่งมาวันนี้บัตรไปเกือดิงบ่้ิ้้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 ้ะ้้ น yup. ี่ติดเดือยฮะจามน่ต okay. ิดเบูเฮ้ยสบูบอกเบูจะแบบไหนบู่มข้าวโพนี่ไปพูดนห่ดูัไปพูดอีกนี่หอนนะตุ่มโอเคไม่ใชทีราด้วย

เธอถัดไปใมีบ hmm. <b> mm ่อบ่มีเกิดเนะบ่มีเธอถัดไ้ดูจะมนจะนอนมื่อหร่อืมมันเป็นชื่อชื่อว่าถัดดกหอมาเมนเบิรงกล้องะดบอก้องเบิรงกล้องคนขโมถัดไ

าปลาเป็นตู้ตูเลยบ่ไหมนี่ระตูเป็นตู้ถามมาเลยนะจ๊ะชิมาน้ะนอกยะอกไหนลูกมันเนียวอะแพ้เชนกไลตนสอกือเม่เหนียวนนอู้หูแตปล้ดงมือใหม่ลเลห็นบ้าตำรวจนะ ฮตมตมบอบาเลยอะแล้วมันกระชับืึมันกรชับนรดันไปอ่ะไปเลยไก่เห็นบคนนดีเอนดีเออกินนมเก่งยี่หนุมเก่งมาก จะไปอยนอนบ่ฮะจะนั่หับนอนนาะยันแมวปุยเนาะเนาะบูดตื่นในเศร้านาะไอไองกินเขาหรอไอไอก่นเข่ไปกไปก็ไอไอ นั่นยุ่งมากเลยค่ะนั่นอะไรใช่ไหมตัวมียไม่กินบอกแขงป่ปอกแขงบ่ปอกแขงปอกแขงชิดหลอดกตะพึ้นกินลาได้ดุแคลเพียนได้ขนมนะให้เอ้ยสายนะบ่ไปไปเอ้ยสายเอ้ยมุกหมดมากขึ้นมาเพลียบ่

với ngang, thay, tên ngon thật, biểu tên luôn, biểu tên cứ kìa cũng được bà? Đúng chứ? Mấy người hết cái gì này? bớt lại, thì ở tớ mai sẽ rộng. Ui, kìa đê. Rồi, rồi. Quá quá nhanh, qua mẹ phía trong rồi. Ừ. Về tài, tài ra Về tài Rồi. chắp bà khéch đáp đấy ạ, bên nhau làm bên nhau mà, muốn nhậu kiếm chút xíu đấy, chút xíu này, đó mẹ may hắc may ông hải mà hắc leo thu cái thua hắc leo này mẹ, là một đó chị mà này mẹ, muộn chữ đây này. ไอชันนตรงไหไอชั้นมันไม่มีคู่ควบเนี่ยได้เลยค่ะแขวเห็นจะเด้องจะง่วงเนี่ยลูกอีหล่าจะง่วงตอนนี้นิวกาแฟกาแฟกาแฟชิม่วงกาแฟสีม่วงไว้ถือีดีสีม่วงอีดี

anh phải nó view, kho luôn lại phải kho luôn. Đi bài, mà, tui, mày, Como, Mua, tui, đi Một chỉ em เช้าแล้วเช้าแล้วขอพื้นเฮ้ยมนบ้านขาวนล่ะย่เห็นไหมนี่บอเวนขอแจนี่บอแต่พุ่นพุนก็สาวได้ไหจ๊ะ

เอาเม็ดกาได้แทนลงค้าไหนอ่ะบิวได้บิวลงค้าไหนในไรบิวลงข้างไหนฮะมันก็ลงเหมือนนั่นแน่เลยหนูก็ลงเป็นด้วยกันแม่แม่หนูยังดูโดยมันลงหัวมันลงมากขนาดเลยเต็มกระจกกระยกหมดเลยไงสีดำมไอ้ีดัมบ่จ๊กบัสังเกตบด Annan mi ani bubbi. Chuck bơm. Chi dành y bé. Chi dành cuffy pig. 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 อืมาแต่เทิงผัวเทิงห้องเทิงเพื่อนไม่ห้องไม่ตู่ปุจ้ะมาแต่ใครเนี่เหยียแอบก็กระโปรงเจ้าเองนะลูกมาแต่ใคะมาแต่เทิงคนเลื่ยไปแล้วเรื่ยไปแล้วนี่นะั่นเอาคนคิดดื้อ โอเคเนาะเพย์ okay. Okay. พี่น้องไอคลิปนี้กัมวีอย่างไรเด้อเนาะไม่รอดับนี้นะยันตำรวจร่า<ๆ>ยายันตำรวจคลิปนี้กัมานอนเพื่อนในอีกแล้วนะเนาะฝากอแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเพื่อนคือเก่าเด้อร์รีบประามโฆษณาบิวตี้เพื่อสิด้มีไลายล่ชื้อนมซื้อขนมให้น้องบิวตี้เด้อพ่อแม่พี่น้องแบ่ง ปลาเพื่อนอุ้ยแบ่งเบาภะละพอต้องบิวเนยนึงอาสบาดีเลยปารุอัสบาดีปารุงงามๆนี่โดพีพิมใช่ถุงยางพี่ออะไรโมเค็ตหรอมันมีหัวเงินใครเลยอาสบาดีปารุงงามมาม่ถือถาเอาก้มหัวลงตุ๊จ้าสวัสดีค่ะ อง่ายมากจริงจ๊เริ่รเริ่ไปเลยเริ่นี่สวัสดีค่ะก่อนหน้ามือน้ำไหนสวัสดีค่ะสวัสมอหนาพี่ไดบอกอ่ะบายบายจ๊